มาแล้วครับวันนี้สวัสดีพ่อแม่พี่ๆนะครับ เจอกับกัปตันเบอร์รี่ครับตำล่าหาทรัพย์สมบัติในท้องทะเลกันเลยนะครับวันนี้ มาเริ่มเล่นกันเลยครับผม อืม ต่อคูณมานะครับ เกมนี้ครับนี่ scatter เป็นรูปนก bird เนี่ยนี่กัปตันบาร์นะครับซ้อมมา ตอนนี้เล่นอยู่ที่ bet สิบแปดบาทครับเอาเพิ่ม bet ไปเลยครับ นี่ฮะสวยงามครับยังแตกไปครับ การเบอร์รี่ครับนี่ฮะโอ้โหมาแล้วครับขวดเหล้าแตกไปแล้วครับเข็มทิศมาหรือเปล่าครับอืมอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet เข้าไปเลยครับร้อยแปดสิบ สวยงามครับตัวเคครับพร้อมกับกัปตันสามตัวแตกไปแล้วตัว E แตกมาเป็นแถวจังหวะนี้ชัยชนะมาแล้วครับรับเงินรางวัลก้อนโตกันเลย จังหวะนี้ รางวัลก้อนโตได้แตกออกมาแล้วพร้อมกับ บวกไปแล้วครับพันสองครับ แป๊บเดียวครับปั่นไม่กี่ทีบวกไปแล้วครับเรายังเบียดใจกันต่อตัวเคแตกกระจุยไปอีกครับ ตัวเคแตกกระจุยไปอีกรอบสองครับตัวเอมาอีกครับทำลายกันไปเลยโอ้โหขวดแก้วไปนี้ก็รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปอีกครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหกบาท บวกไปสองพันเจ็ดแล้วนะครับนี่ปั่นแค่แป๊บเดียว สุดยอดมากๆเลยครับเกมกัปตันนี้โอ้โห นี่มือเหล็กไปนะครับมือตะขอ แตกไปครับโอ้ยเข็มทิศไม่แตกพร้อมกับสลักไม้ที่เป็นลูกหีบสมบัติครับนี่ ไหลมาครับ เอ เค ครับโอ้โห โอ้ scatter เป็นรูปนกมาเลยฮะนี่ลุ้นกันได้เลยครับ ดอกนี้ นี่สัญลักษณ์วายมากับหีบสมบัติครับอือหือแตกไปครับ เอแตกไปครับเราคูณสองมาแล้วกับกันแตกไปชัยชนะพันแปดมาโอเคคูณได้อะไรครับดอกนี้ครับ รับเงินรางวัลก้อนโตอีกครั้งครับพันแปดร้อยสี่สิบห้าโอ้โหบวกไปสามพันเก้าสี่พันไปเลยครับ ปั่นแค่แป๊บเดียวฮะเกมนี้ สนุกสุดมันจริงๆเลยครับนี่ครับบอกเลยครับเกมนี้แจกดีจริงๆครับ ไม่ได้แตกเยอะมากมายนักมายครับแต่แตกทุกดอกแบบนี้เลย ขอบคุณรางวัลจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับนี่ฮะ ลุ้นกันได้เลยครับนี่ มาแล้วนกบินมาทุกตาแบบนี้ครับ scatter ตัวเจ้านกครับ นี่ตัวเอไหลมาครับกัปตันมาหรือเปล่าอืม มาโอ้โหมือตะขอแตกไปแล้วครับสี่ตัวอย่างนี้ก็รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปสิครับ โอ้โหอะไรจะปังขนาดนี้ครับเนี่ยบวกไปอีกแล้ว นี่นะบวกเข้าไหเล่าครับอืมอันนี้ ลุ้นครับการหมุนฟรีสิบรอบจะเกิดขึ้นจาก scatter เจ้านกมาหรือไม่ เอาเข็มทิศแตกไปครับ จังหวะนี้ครับเงินรางวัลสามร้อย ตะขอหลุดไปแล้วครับเจ้าเหล้าแตกไปอีกครับ ตอนนี้รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนครับ พันสองร้อยหกสิบเลยทีเดียว ออกไปสี่วันแล้วนี่กัปตันบวกมาอีกครั้ง กับเข็มทิศแตกต่อไม่ไหลนะฮะ scatter มาหนึ่ง นี่รู้ลุ้นเหล้ามาอีกครับ ตัวเคมาแทน ตัวเคแตกไปสามตัวครับตรงนี้ นี่ scatter มาคู่กันเลยครับสองตัวครับ ไป A ไปก่อนครับนี่ A K A K A Q ไปเลย โอ้เล่ามาครับจังหวะนี้ไม่แตกไปตัว A แตกไปก่อนครับอือหือ ห้าสี่ศูนย์ตัดไปครับ ไม่ตัว A แตกไปอีกครั้งอือหือครับ เรามาแล้วพร้อม scatter โอ้โห มีเข็มทิศแตกมาครับคูณสองไหมหรือไม่ ว่ายังไงครับจังหวะนี้จะนับวายเข้ามาแถวที่สอง ของ scatter มาสองตัวลุ้นตัวที่สามกันเลยครับน่าเสียดายจริงไม่ได้เข้า มาแล้วฮะ นี่ครับสองตัวไปเลยครับ scatter เริ่มมาแล้วฮะ เริ่มมีให้ลุ้นกันแล้วครับ ดอกนี้ scatter เริ่มเข้ามามีลุ้นกันแล้วครับ นี่วายมาไหลต่อตัว A เข็มทิศมาอีกครั้งพร้อมให้เข้าแตกไปอีกที่ตัว A มา ไม่ไหลต่อไปกันเลยครับ นี่ครับลุ้น scatter อีกทีครับ มาครับจบมาที่สามตัวนี้เข้ารับไปเลยครับสิบ free spin เริ่มกันเลย ลุ้นที่คูณสามขึ้นไปเลยครับคูณสามหกคูณเก้าคูณสิบห้าดอกนี้ก็คูณหกไปเลยครับไหลต่อที่คูณเก้าไปอีกมีไหลไหมครับ โอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตกันก่อนครับดอกนี้ รับเต็มๆครับเงินรางวัลก้อนโตที่เงินรางวัลเมกะ ห้าพันห้าครับ รับเงินรางวัลก็ตัวไปแตกไหลอีกไหมครับเหล้า เหล้าแตกไหมฮะ scatter มาอีกหนึ่งเก้านี่เข็มทิศแตกสามไหมไม่แตกครับ เหลือห้าครับสัญลักษณ์วายมาครับ รับเงินรางวัลก้อนโตกันอีกแล้ว สองพันเจ็ดครับรอบนี้ ต่อกันไปยังไงครับอีกห้า free spin ตัวคูณจะถึงสิบห้าหรือไม่มาลุ้นกันได้เลยสอง free spin สุดท้ายและ free spin สุดท้าย ไหนเราแตกไปแล้วครับคูณหก โอเคครับรับเงินรางวัลรวม แปดพันห้าร้อยแปดสิบหกครับในเกมนี้ครับนี่ครับเงินรางวัลแปดพันเจ็ดครับบวกไปเลยครับ ใครสนใจเข้าไปเล่นได้เลยครับทดลองเล่นโบนัสเครดิต ได้เลยครับ